ข้าวไทยครบโควต้า 500,000 ตันให้จีนในปีนี้แน่นอน นี่คือข่าวดีสำหรับเกษตรกรไทย แต่คุณรู้ไหมว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเจรจาครั้งนี้ และทำไมการขายข้าวให้สิงคโปร์อีก 100,000 ตันก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเจรจาขายข้าวไทยให้กับจีน ซึ่งเป็นผลมาจากการประชุมเอเปกระหว่างนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลและประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงที่เกาหลีใต้เป้าหมายคือให้ไทยส่งออกข้าวไปยังจีนให้ครบ 500,000 ตันในปีนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือรัฐต่อรัฐ GtoG ที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันไว้ แต่ที่น่าสนใจคือตามโควต้าต้นทางจีนจะนำเข้าข้าวไทยเพียง 10 ล้านตัน แต่นายกรัฐมนตรีได้เจรจาขอให้จีนเพิ่มโควต้าอีก 2.2 แสนตัน เพื่อให้ครบเป็น 5 แสนตัน ซึ่งเป็นการขอความอนุเคราะห์เพิ่มเติมจากจีน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีนี้ คงเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเกิดคำถามว่าทำไมจีนถึงยอมเพิ่มโควต้าให้มากขนาดนี้ นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังมุ่งเจรจาขอให้จีนเพิ่มโควต้านำเข้าข้าวไทยในปี 2569 อีกด้วย โดยรัฐบาลได้แจ้งความพร้อมและความประสงค์ให้กับจีนแล้วว่าไทยพร้อมส่งออกข้าวเพิ่มเติม และสิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือการเจรจาขายข้าวให้สิงคโปร์ 100,000 ตัน ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างบันทึกความร่วมมือ MOC ด้านการค้าข้าวระหว่างไทยและสิงคโปร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคและส่งเสริมการค้าระหว่างสองประเทศการขายข้าวให้สิงคโปร์จะช่วยเพิ่มโอกาสในการส่งออกข้าวไทยไปยังตลาดสิงคโปร์มากขึ้นและยังช่วยยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสองประเทศอีกด้วย คำถามที่น่าสนใจคือทำไมไทยถึงเลือกขายข้าวให้สิงคโปร์ที่มีปริมาณน้อยกว่าจีนมากคำตอบอาจเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ในการขยายตลาดและสร้างความหลากหลายในการส่งออกซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยในระยะยาว สุดท้ายเราควรติดตามผลการเจรจาต่อไปอย่างใกล้ชิดเพราะผลลัพธ์จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรและยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนและสิงคโปร์ในอนาคตคุณคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร ชวนให้แสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย